ความพร้อมทางด้านจิตใจนะครับก็ช่วยให้นักกีฬานั้นเล่นกีฬาได้ดีมีผลงานที่ดีอย่างที่ตัวเองต้องการ มาถึงช่วงของ Smart Youth วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักจัดรายการวิทยุรุ่นจิ๋วคนหนึ่งครับ จัดอยู่ที่สถานีวิทยุ Thailand On Air น้องเขาจัดรายการอะไร ผมว่าเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับ สำหรับเพราะเหตุใดนะครับที่บอสได้มาจัดรายการวิทยุนะครับเพราะบอสคิดว่าการที่เราได้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นวิทยุที่ดีนะครับเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเยาวชนครับและบอสได้สมัครเข้ามาและบอสก็ได้รับโอกาสนะครับจาก ท่านผู้ใหญ่นะครับพี่ต้อยครับได้ให้บอสได้มาเรียนรู้ได้มาจัดรายการวิทยุครับครับสำหรับรูปแบบรายการของบอสนะครับจะออกอากาศทุกๆวันอาทิตย์นะครับเวลา ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่มครับในช่วงของเฟนเรดิโอบอสบูมครับเป็นรายการคู่นะครับเป็น DJ บอสกับ DJ บูมนะครับก็จะเป็นรายการแนวแบบได้ทุกๆแนวครับสาระได้ทุกๆเรื่องแต่จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องพวกเยาวชนนะครับที่ ทางทางบอสชอบแล้วก็ดูว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับนำให้เพื่อนๆได้รับรู้กันสำหรับการเตรียมตัวของบอสนะครับในการมาจัดรายการวิทยุของแต่ละครั้งนะครับบอสก็จะเตรียมตัวหาข้อมูลครับอย่างแรกต้องหาข้อมูลจากหนังสือที่บอสชอบอ่านหรือหนังสือที่บอสเห็นว่าดีแก่เพื่อนๆนะครับหรือว่าถ้าไม่หาจากหนังสือนะครับบอสก็จะหาจากอินเทอร์เน็ตครับค้น ดับเบิลยู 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 ต่างๆนะครับแล้วก็ทำการประสานงานกับคนที่บอสต้องจัดด้วยนะครับคู่ดีเจของบอสครับว่าเราจะมีการรับส่งกันยังไงมาเตรียมตัวกันแล้วก็มาที่สถานีนะครับสำหรับงานของบอสนะครับก็มีหลายๆงานด้วยกันนะครับสำหรับด้านการแสดงนะครับบอสก็ได้รับโอกาสจากกาญตนานะครับผู้ใหญ่ของกาญตนาก็เรียกบอสไปเล่นละครในหลายๆเรื่องนะครับทางด้านเดินแบบนะครับเดินแฟชั่นบอสก็เป็นนายแบบประจำของนิตยสาร The Boy Model ครับและทางด้าน DJ บอสก็เป็น DJ อยู่ที่นี่ครับเป็นนักจัดรายการวิทยุของ thailand ออนแอร์ ดอท คอม ครับแล้วก็ผลงานทางด้านอีเวนต์งานอีเวนต์การถ่ายโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับตอนนี้บอสเป็นพรีเซนเตอร์ของ Tesco Lotus ครับและบริษัท เอช พี ครับสำหรับในอนาคตนะครับสิ่งที่บอสคาดหวังนะครับซึ่งบอสก็อยากทำงานทางด้านวงการบันเทิงต่อไปนะครับทางด้านการแสดงการเป็นนักจัดรายการวิทยุที่ดีนะครับหรือทางด้านการเดินแบบการถ่ายแฟชั่นอะไรอย่างนี้นะครับบอสอยากทำมันต่อครับบอสบอสคิดว่าถ้าบอสทำมันตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นบอสอาจจะมีประสบการณ์ที่มากกว่านี้ครับ
โอ้โห ได้เห็นน้องบอสเขาจัดรายการวิทยุแล้วต้องบอกว่าเยี่ยมเก่ง ไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยครับ และทำให้ผมนั้นต้องตั้งใจเลยครับว่าจะต้องคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thailand ออนแอร์ ดอท คอม เพื่อที่จะฟังน้องบอสเขาจัดรายการวิทยุนะครับ น้องๆครับ การทำกิจกรรมใดๆก็ตามครับ ถ้าหากว่าเกิดประโยชน์กับสังคมแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ